พอมีลูกคนที่สองนะคะแม่ก็เริ่มรู้เลยค่ะว่าสำคัญไม่ใช่แค่ปั๊มให้ได้เยอะๆนะคะ
แม่ สิ่ง นม
แต่มันคือการปั๊มอย่างนุ่มนวลไม่เจ็บไม่ท้อค่ะ เพราะแม่นะคะอยากให้นมกับลูกได้นานที่สุดแม่คือสุดยอดของอาหารของลูก
นม
แม่ก็เลยตั้งใจหาตัวช่วยดีๆ ที่ทำให้แม่ไม่ต้องกลางทางนะคะ
เลิก
อย่างแม่เองนะคะ อยากที่จะปั๊มได้สัก 2 ปีเนี่ย ถ้าเกิดเจ็บหัวนมก็ไม่ไหวนะ
พิมเอง
นะคะ ก็มาเจอกับ Brusta Miracle X Prime ค่ะ เครื่องปั๊มนมตัวนี้นะคะ เข้าใจหัวใจแม่อย่างมากมากที่สุดได้นุ่มมาก
ปั๊ม
ไม่กระชากเลยนะคะ แรงดูดก็ดีด้วยนมออกมาแบบโอ้โหพุ่งๆเลยนะคะ
น้ำ
พอปั๊มแล้วนะคะ รู้สึกว่านุ่มจนแทบไม่รู้สึกเลยทีเดียว
นุ่ม
มีถึง 4 โหมดด้วยกันนะคะ เครื่องตัวนี้
ทั้งกระตุ้น
ทั้งปั๊มรีดน้ำนมที่ค้างเต้าอยู่นะคะจนถึงโหมดสลายก้อนอุดตันได้นะคะ
ไป แถบ
ตัวนี้ปรับระดับได้ถึง 9 ระดับด้วยกันซึ่งตรงนี้นะคะ
9 ซึ่ง
ถือว่าละเอียดมากๆซ้ายขวาอิสระอีกต่างหากเสียงเงียบมากค่ะ
แยก เสียง
ตัวนี้ตอนกลางคืนได้สบายมากเลย
ใช้
ส่วนน้ำหนักนะคะ ก็เบาค่ะ ไม่หนักพาข้างนอกเนี่ยสะดวกสบายค่ะ
พก ก็
แล้วก็ง่ายมีโหมด
และยัง
Memory Step อีกต่างหากนะคะการตั้งค่าที่ใช้ประจำได้เลยแค่กดปุ่มเดียวก็พร้อมปั๊มได้เลยค่ะ
จำ แม่
ไม่เสียเวลาพิมพ์แนะนำตัวนี้เลยนะคะ
แม่
Brusta Miracle X Prime นี้นะคะคือตัวช่วยมือฉมังของพิมพ์เลยค่ะ
ตัว